นู่นพี่น้อง กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา บัวก็งามหลายหลาย ยายกบกันขับรถผ่านก็เลย เห็นมันสวยงามก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เป็นหลายร้อยไร่เลยเด้อนี่เนาะ พี่น้องว่าบ่ บึงนะ เขาเรียกบึง คนก็มาหาอยู่หากินได้เด้พี่น้อง ยายกบก็พาเดินดูเนาะ พาเดินดู ยาวไกล สุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ย เป็นแหล่งธรรมชาติหาอยู่หากิน นู่นเรืออยู่ไกลๆนู่นพี่น้องเห็นบ่ เรือไกลๆอันเพิ่นอันหากินดำๆ เพิ่นอันหาปลา ยายกบอัน <laughs> มันมองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่กลางบึง มันใหญ่เด้พี่น้อง อย่างใหญ่เลยเด้นี่นะ นะ เมื่อเช้ายายกบว่าจีอันจอดรถถ่ายนก นกมาเต็ม นกอันกระย่าง นกอันนั้นน่ะเนาะ นกอันปากห่างแหม ยายกบกันบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู รีบกลับบ้านอันไปกันขุนข้าวไก่ ก็เลยบ่ได้อันทำคลิปพี่น้องจ๋า ดูอันเรืออีโป๋งสมัยตะกี้พี่น้องเห็นบ่น่ะ เรืออีโป๋งเนาะ เอาอันไม้ต้นตาลทำเอาเนาะ ตะกี้ยายกบเป็นเด็กน้อยก็ชอบขึ้นเนี่ย ขึ้นเรืออีโป๋งเก็บสายบัวเนาะ ตะกี้ สมัยตะกี้เด้อว่า เดี๋ยวนี้หนองมันบ่อนมีอันดอกบัวมีอันนี่ให้เล่น โอ้ย เห็นเพิ่นหาปลาพี่น้อง ยายกบดูถ่ายให้ดู กว้างใหญ่ไพศาลพุ้นน่ะ พี่น้อง ทำเป็นทะเลสาบได้เลย วิว อันนี้ยายกบยังอันเดินมันมานิดเดียวเด้นี่พี่น้อง เดินมานิดเดียว ถ้าถ่ายทางอันด้านยาวของสระพี่น้องจ๋า บ่ได้ถ่ายด้านยาวของสระให้เพื่อนๆดูเนาะ ของอันขอบอันบ่อเพื่อนๆ กว้างเด้พี่น้อง กว้างยาว โอ้ย หลายกิโลเลยเนี่ยนะ นี่ก็เทิงนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะพี่น้อง หมู่บ้าน ยายกบก็ถ่าย บ่รู้ว่าภาพชัดบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ มันสะท้อนแสง โอ้ย พี่น้องมองไปสุดลูกหูลูกตาส่ำทะเลพุ้นน่ะ ท่านมาถ่ายอัน ถ้าถ่ายจอดถ่ายทางฝั่งทางนู้นพี่น้องจิมองเห็นเบิดเลยเด้ มองเห็นฝั่งด้านขวามือ ด้านขวามือพี่น้องจ๋า มันบ่อน มันอัน ยายกบมันขับรถมาไกลเติบแล้วเนาะ ก็เลยอัน เลยบ่ได้อันนี้พี่น้อง เลยบ่ได้เห็นฝั่งทางนู้น ถ้าถ่ายตั้งแต่มุมทางนู้น เพื่อนๆสิเห็นคือทะเลสาบเลยเนาะ ยายกบพยายามส่อง ส่อง ส่องให้ดู เพิ่นพายอันเรืออีโป๋งโน้นอยู่ไกลๆ พี่น้องเห็นบ่ ดำๆ น้อยๆ พี่น้องมองดูมันยายกบอันน่ะ เห็นบ่ มันบัง ยายกบเดินบ่ถึง เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วเพื่อนๆ จ๋า เหนื่อยแล้ว จิรีบกลับเข้าไปอันหาคนป่วยนำ ใกล้เที่ยงแล้วเพื่อนๆ จ๋า ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวอันคุณหมอมาเนาะ อันวันนี้ก็เลยเห็นวิว ยายกบบ่มีคลิปลงดอก บ่ได้ดูโทรศัพท์ บ่ได้ทำไมกะถ่ายเห็นวิวคลิป โน้นทางโน้นก็มีอีโป๋ง เพื่อนๆ เห็นบ่น่ะ อันสีฟ้าๆ มีอีโป๋ง เป็นป่าบัวเลยเด้อนะพี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้เดี๋ยวยายกบรีบเข้าอัน ไปกลับไปโรงพยาบาลเนาะ มาจากบ้าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า